เจอมะละกอแต่ว่า มันจะขมไหม เพราะว่าเคยซื้อไปครั้งหนึ่งมันขม สองยูโรเก้าสิบเก้า เนาะลูกใหญ่ก็มี ลูกใหญ่สุกแล้วเนาะ มันมาใหม่ๆยังเย็นๆอยู่ เอาไปลูกหนึ่งเนาะ ลองดูเผื่อไม่ขม <laughs> มังคุดไม่รู้ลูกเท่าไรหาไม่เจอ แต่ว่าอันนี้มันบอก เออ ลูกละเก้าสิบเก้าเซนต์เนาะไอ เออ มันคงจะราคาเท่ากันเนาะ เดี๋ยว ลูกเสาวรสกับไอ้ มังคุด อาจจะลูกละเก้าสิบเก้าเซนต์เหมือนกันเนาะเขาขายเป็นลูกจะอยู่นี่ไม่ได้เป็นกิโลเนาะ ทับทิม ลูกละ หนึ่งยูโรเจ็ดสิบเก้าเหี่ยวแล้วเนาะ มันอร่อยอยู่จ้ะแต่ว่า ขี้คร้านแกะ <laughs> กัดแกะ <laughs> มะม่วง มะม่วงลูกละสองยูโรเก้าสิบเก้า จ้ะ เอามะละกอนี่แหละเนาะ เอาไปตำ เดี๋ยวจะไป ดูว่าจะขมหรือเปล่า ถ้าไม่ขมทีหลังอย่ามาซื้อเนาะ